สูตรฟื้นฟูและบำรุงผิวหน้าให้กระจ่างใส ด้วยไข่ขาวน้ำผึ้งและวาสลีนค่ะ มีวิธีการทำยังไงบ้างเชิญเพื่อนๆติดตามนะคะ
ส่วนผสมของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปพอกหน้าค่ะ เราต้องไปล้างทำความสะอาดผิวหน้าของเราให้เตรียมพร้อมก่อนที่จะพอกหน้าก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีสูตรของการพอกหน้าสำหรับสาวผิวแห้งมาฝากกันนะคะ โดยมีส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย3ชนิดด้วยกันนะคะ อันแรกเลยค่ะ วาสลีนนะคะ ไข่ค่ะ เราก็จะใช้เฉพาะไข่ขาวเท่านั้นนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปแยกไข่ขาวออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ทำการละลายวาสลีนค่ะ เรามาละลายวาสลีนกันนะคะ ถ้าเพื่อนท่านใดมีไมโครเวฟก็เข้าไมโครเวฟได้นะคะ อันนี้ก็คือละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ ในนี้เป็นน้ำร้อนนะคะ ค่ะ เราแยกไข่ขาวออกมานะคะ เราได้ไข่ขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ นี่ค่ะ ที่เราละลายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่ลงไปได้เลยค่ะ สักประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วเราก็เติมน้ำผึ้งลงไปได้เลยนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกัน
ส่วนผสมของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปพอกหน้าค่ะ เราต้องไปล้างทำความสะอาดผิวหน้าของเราให้เตรียมพร้อมก่อนที่จะพอกหน้าก่อนนะคะ ล้างหน้าเตรียมพร้อมนะคะ หน้าสะอาดดีแล้วค่ะ แล้วก็เราก็เริ่มพอกกันได้เลยนะคะ ท่านใดที่มีพู่กันค่ะ สามารถที่จะใช้พู่กัน จุ่มลงไปแล้วมาละเลงบนผิวหน้าได้เลยนะคะ ละเลงให้ทั่วนะคะ หลังจากพอกครั้งแรกแล้วก็ทิ้งให้หมาดๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เติมครั้งที่2ได้เลยค่ะ หลังจากเราพอกทับครั้งที่2เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ปล่อยให้แห้งได้เลยค่ะ ถ้ามีเวลานะคะก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ 15 นาทีก็โอเคนะคะสำหรับปุ๊กเองค่ะ คราวนี้ก็ 30 นาทีนะคะ อย่าลืมค่ะ การพอกหน้าแต่ละครั้งเนี่ยต้องทำช่วงก่อนนอนนะคะ เพราะว่าผิวหน้าเราจะได้พักผ่อนค่ะ
เมื่อเราพอกจนได้เวลาตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดผิวหน้าเราได้เลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ